ในเมื่อ พรหมลิขิตมันขีดไปแล้ว ว่าจะต้องอยู่แบบนั้นนะครับ ก็ต้องอยู่ <coughs> ก็ต้องอยู่ครับ ไม่สามารถจะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขยังไงก็ไม่ได้หรอกนะครับ ทางนี้เขาอาจจะภูมิใจอยู่นะครับ ว่า เขาทำถูกแล้ว นะ เขาทำถูกแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า ลุงเป็นคนทำนะครับเขาเชื่อมั่นอยู่ เขาเชื่ออยู่แค่นั้นแหละของเขา แต่ของเราเราไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่า เหตุผลมันต้องมีไง คุณดารวันนะครับสวัสดีครับผมคุณคำเขียนนะครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับ ก็จะรอวันนั้นนะครับ FC รอวันนั้นรอวันได้รับอิสรภาพคิดว่าอย่างนั้นนะ ปีหน้านี่แหละรู้ผลนะครับ <coughs> น่าจะอยู่ประมาณปลายปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็มันจะอยู่ในเกณฑ์ปีกว่าๆปีกว่าๆนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะ ก็เราก็จะได้เห็นแล้วว่า ความจริงมันคืออะไร แล้วที่สู้มาเนี่ย มันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> พูดง่ายๆนะ มีบางคนเขาก็บอกว่าป้าที่ป้า ยกสองศาลเนี่ย เขาบอกว่าก็ยังไม่ขาวหรอกก็ว่างั้นยกแบบเทาๆ <laughs> อะยกแบบเทาๆคือไงมันคืออะไรล่ะเทาๆอ่ะยกแบบเทาๆเนี่ยคืออะไร นะ เขาก็ แอดว่าเขาขาวเลยนะ ถูกไหม หนึ่งก็ยกสองก็ยก แต่ไม่รู้เขาจะเอาป้าเขาไปฎีกาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะตรงนั้น จะฎีกาให้กลับมาอยู่เหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแกก็ยกมาสองแล้วล่ะ นะ เขาคงจะไม่ดึงดันขนาดนั้นหรอกมั้งแอดว่าเนาะไม่ดึงดันที่จะไปฎีกาแกอีก มันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลไง ใช่ไหม ยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผม เข้า50ก็หมดกรรมใช่ไหม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแอดก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นว่า แกก็คงจะ สิ้นเวรสิ้นกรรมกันแค่นี้แหละ นะ <coughs> แต่ก็คิดได้แหละนะครับคนเรา มันจ้องจะเล่นงานกันอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่า มันเป็นวิบากกรรมของแกด้วยแหละ แต่มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับ มันไม่มีความยุติธรรมอ่ะ ถูกไหม ก็คือ การที่จะให้ยุติธรรมก็คือต้อง เอามาทั้งสองฝ่ายเอาเหตุผลทั้งสองฝ่ายเข้ามาหากันถูกไหมล่ะ ต้องมีเหตุผลทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องหักล้าง กันทั้งสองฝ่ายด้วยมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ นะ29ไม่ดีเหรอ49เหรอ เดี๋ยวแกก็คงหมดแล้วหมดเคราะห์หมดโศกแหละนะครับ ก็ นะแอดคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราก็เชื่อใจนะทุกคนเชื่อใจหมดว่าแกเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเชื่อใจ มันไม่มีเหตุผลอื่นใดนะใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ใครก็พูดได้ทั้งนั้นแหละมันเป็นแค่คำพูด พูดว่าไม่ผิดไม่อย่างงู้นอย่างเงี้ยพูดได้หมดแหละ แต่ถามว่ามันเชื่อถือได้ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ เชื่อถือได้แค่ไหนมันต้องมีเหตุผลเนี่ย ไม่ใช่ว่าดันเมฆกันไปอย่างนั้นใครก็พูดได้ดันเมฆไป ดันเมฆไปก็ใครก็ทำได้แต่แอดเชื่อนะครับว่า มันไม่มีเหตุผลอื่น คนเราจะทำอะไรมันก็ต้องมีเหตุมีผลเขาไม่ใช่เด็กๆวัยรุ่นนะ ที่จะไม่คิดไม่อะไรถูกไหม แล้วก็บอกว่าบางคนก็จะบอกว่า เป็นนิสัยนู่นนี่นะมันก็ไม่ใช่ นิสัยเขาไม่ดีเหรอ <laughs> แอดก็เห็นเขาเป็นคน ดีคนหนึ่งนะ ถึงเขาจะไม่ได้ดี 100% น่ะแต่เขาก็เป็นคนดีพอสมควรเลยล่ะเป็นคนที่ คนอื่นพึ่งพาอาศัยได้แล้วกัน สวัสดีคุณสิกุลนะครับ เป็นคนที่เขาพึ่งพาอาศัยได้ทุกคนก็หลายคนเขาก็ ไม่รังเกียจ ก็ทุกคนเข้าไปพึ่งพาอาศัยเขาได้ ใช่ไหม เขาก็ให้ พักพิงให้ผลประโยชน์ได้อะ ไม่ขี้ตะหนี่ บางคนที่เขาไม่ให้เลยนะ <laughs> ผลประโยชน์เขาต้องหวงแหนสุดชีวิตเลยแต่เขาไม่ใช่ เขาทำเลยเขาบอกว่า อยากจะทำอะไรก็ทำได้ ถ้าไม่ได้เสียหายนะก็ให้ทำหมดแหละเขาให้ทำหมดแหละ เห็นไหม เขาไม่ได้หวงนะครับเรื่องผลประโยชน์ถ้าคุณเอาไปได้คุณก็ทำไป แต่อันนี้ไม่ให้เลยครับไม่ได้แตะเลยนะหมดสิทธิ์การแตะเลย เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วยเพราะว่า ผลประโยชน์ไม่แบ่งไง ถูกไหม ผลประโยชน์ถ้ามันลงตัวนะยังไงก็อยู่กันได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครอ่ะอยู่ได้หมดถ้ามีผลประโยชน์ แบ่งแล้วมันลงตัวกันได้เนี่ยเขาก็อยู่กันได้ไม่ว่าจะ สถานที่จะคับแคบจะลำบากหรือจะยังไงมันก็อยู่กันได้ เพราะว่าผลประโยชน์มันก็พอมีก็พอได้เขาก็อยู่กันเอาง่ายๆลองป้าไม่ให้ทำอะไรแล้วไปอยู่เฉยๆนะมีใครจะไปอยู่กับแกไหม <laughs> มันก็ไม่มีถูกไหม อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนี่ย งานก็ทำอย่างเดียวแต่ว่าเงินไม่ให้หรือไม่ให้ผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ไม่อยู่หรอกไม่มีใครอยู่ได้หรอก เขาให้อยู่ก็คือผลประโยชน์ เขาก็ต้องอยู่ได้ก็ต้องมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันก็ให้กันได้ นะมันก็จบเรื่องนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับก็อยู่กันได้ อันนี้ อยู่ที่มีไหมไม่มีครับ แล้ว เอาง่ายๆเอาแค่คำสรรเสริญโยนยอนี่ก็ไม่มีแล้ว แค่เอาไม่ต้องผลประโยชน์แล้วเอาแค่คำสรรเสริญโยนยอ แค่นี้ก็ไม่มี มีแต่คำติ นะ มีแต่คำติ แล้วก็คำดูหมิ่นคำพูดง่ายๆอ่ะ คำนินทามีแค่นั้นเอง แล้วถามว่าใครจะอยากจะไปอยู่ถ้าอยู่แล้ว มีแต่การนินทา ลับหลังกันมีแต่การพูดจาไม่ดีใส่กันเนี่ย อยู่ก็ไม่ได้ได้ด้วยอีกต่างหากโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่ฟรีออกให้เร็ว ต้องจากกันให้เร็วทีเดียว ป้าจิ๊บนะครับขอตัวนอนก่อนได้ครับผมได้ขอบคุณมากครับยังไงก็ นอนหลับฝันดีนะครับป้าจิ๊บ นี่แหละ FC เชื่อนะครับ FC นะครับเชื่อว่า ถ้า ใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ให้ผลประโยชน์ แก่คนที่อยู่ ใต้อานัตเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยไม่ได้ไม่มีใครอยู่ได้ไม่มีใครอยู่ทนเขาต้องไปหมดอ่ะ แล้วอย่าไปหวังเลยว่าจะเอ่ยขอความช่วยเหลือเนี่ย นะถ้าเกิดตัวเองพลั้งพลาดหรือเกิดมีปัญหามีประเด็นอะไรขึ้นมา ที่จะต้องการให้ความช่วยขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มาช่วยเลยเพราะอะไร ก็เวลาอยู่เนี่ยไม่ได้เห็นหัวเขาไง <laughs> แต่พอ นะแต่พอจะมีปัญหามีประเด็นก็จะไปขอแรงเขาอย่างเงี้ย นะ ขอการอนุเคราะห์จากเขาอย่างเงี้ยเขาจะให้เหรอเขาจะช่วยเหรอเขาก็ไม่ช่วย เขาก็จะเมินนะครับ มองหน้าแบบ เดินสวนยังไม่มองหน้าเดินผ่านไปเลยมันต้องอย่างนั้นนะ เพราะว่า คนเราเนี่ยมันต้องพึ่งพาอาศัยกันเป็นหลักเลยมนุษย์เนี่ย มันอยู่ โดดเดี่ยวคนเดียวไม่ได้หรอก ไม่ใช่มนุษย์หินฟิงสโตนนะ <laughs> ใช่ไหม มันต้องอยู่เป็นหมู่คณะอยู่เป็นสังคมนะครับมนุษย์จะอยู่สังคมอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไปอยู่ในถ้ำคนเดียวเนี่ยอยู่ได้ไหมคนเดียว ไม่พูดกับใครไม่คุยกับใครวันๆก็อยู่งั้น เหมือน Get Away น่ะนะหนังนะครับหนัง Get Away ที่มันขึ้นเครื่องไอ้ FedEx อะไรเนี่ยที่มันไปตกอยู่กลางทะเลแล้วก็ไปติดเกาะอยู่4 ปีอ่ะ <laughs> อยู่หนังเรื่องนี้ก็ดูดีนะ มีเล่นอยู่คนเดียวอ่ะมันเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ทั้งเกือบทั้งเรื่องเลยเล่นอยู่คนเดียวGet Away ไปติดเกาะอยู่4 ปีจนเมียหรือคู่มั่นมันมั้งจนไปแต่งงานกับคนอื่นอ่ะ เพราะเขาคิดว่าไอ้คนนี้ตายแน่ๆเนี่ยเครื่องบินตกอ่ะตายแน่ๆไม่รอด ตุยแน่นอน แล้วก็ไปติดเกาะไปกินมะพร้าวไปหา เอาเครื่องมือมาทำ เป็นฉมวกมาแทงปลาน่ะอยู่ในเกาะเกาะนั้นก็ไม่มีใครไปเจอเลยอ่ะคือไม่มีคือเรือเข้าไปไม่ได้อ่ะ มันเป็นโขดหินเป็นอะไรที่ไม่มีใครเข้าไปอ่ะเป็นเกาะที่ถูกลืมอ่ะ เขาก็อยู่ละ4 ปี ปวดฟันก็ต้องเอาเชือกน่ะมามัดฟันแล้วก็กระตุกให้มันหลุดอ่ะ <laughs> มันปวดฟันเนี่ย ทนไม่ไหวเขาก็แสดงดีกันนะ คุยกับใครรู้เปล่าคุยกับลูกฟุตบอล เป็นเพื่อนกันกับลูกฟุตบอลเอาลูกฟุตบอลมาเขียนเป็นหน้าเป็นตาเหมือนคนอ่ะแล้วก็คุยกัน มันไม่มีใครไง ดวงลุงเดือนสิงหาเลย ใช่ไหม สิงหาเดือนนี้สิเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่า ลุงจะผ่านพ้นใช่ไหมคุณออยโรดนะครับ ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะแอดก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ แอดก็คิดว่าน่าจะพ้น แกก็พูดง่ายๆแกก็ดิ่ง นะ ดวงกราฟของแกแกนอนเป็นตัวยูเลยนะ ก็คือกราฟของแกก็คือ นอนยาวแล้วก็ขึ้นเนี่ย มันเป็นรูปตัวยูมันไม่ใช่รูปตัววีใช่ไหมตัววีก็คือลงเฉียงนี้แล้วก็ขึ้นเลยถูกไหมเป็นกราฟอ่ะแต่ของแกเป็นตัวยูก็นอนก้นเลย <laughs> ลากยาว เวลาตกก็ตกจริงๆตกต่ำจริงๆ แต่ พูดง่ายๆอ่ะพายุมันยังมีพ้นผ่านนะ FC ถูกไหม พายุที่มันโหมกระหน่ำที่มันพายุพัดพา สิ่งซากสลักหักพังต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีวันหมด มันก็ยังมีพ้นผ่านไป ชีวิตก็เหมือนกันมรสุมมันก็ต้องมีการพ้นผ่านไปจนได้ คนเราเขาไม่ได้ทำความชั่วนะครับไม่ได้ทำแต่กำเนิดเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะพ้นผ่านตรงนี้ไปได้ พ้นผ่าน มรสุมชีวิตของเขาไปได้ พอพ้นผ่านไปแล้วแกก็ สบายแล้วเชิดชูแล้ว ก็ ตั้งหน้าทำมาหากินของแกไป แล้วอาจจะแกอาจจะกลับมา มีดังขึ้นมาอีกก็ได้นะแอดว่า มีกระแสขึ้นมาอีกก็ได้ และอาจจะออกสื่อนะอีกก็ได้ นะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็โดนห้ามโดนทุกอย่างโดนสกัดกั้นทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจังหวัด นะครับ ไป ทำเรื่องท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะโดนสกัดกั้นตลอด ไม่ว่าจะเป็นการบวชนะครับ นู่นนี่นั่นก็บวชไม่ได้โดนสกัดหมด ก็ไม่เป็นไร แต่สุดท้าย คนเขาจะรอดนะยังไงก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกดวงเขาจะ ดีอ่ะนะครับเขาไปจนได้แหละ เหมือนดวงคนเรา อาจจะถูกหวยเงี้ยก็ห้ามกันไม่อยู่หรอก คนมันจะดวงดีมันก็ดวงดีอยู่นะ คนจะรวยอ่ะ ห้ามได้ไหมไม่ได้ นะครับมาพร้อมๆกันเนี่ย แต่เขามีการฉีกแหวกแนวออกไปได้เพราะอะไรก็ดวงเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ถือว่ามันช่วยไม่ได้จริงๆ ในเมื่อดวงเขามาเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ถ้าเกิดเขาไม่ได้เดินโดนเรื่องพวกนี้เขาก็อาจจะถูกหวยก็ได้ก็ไม่แน่นะชีวิตของเขา อาจจะมีเงินขึ้นมาปุ๊บปั๊บก็ได้ ถ้าเขาไม่มีอย่างหนึ่งก็ต้องมีอย่างหนึ่งขึ้นมา